โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย บอกเล่าข่าวอึ้งวันนี้ ขอเสนอเรื่อง มีหมูตัวหนึ่งวาดภาพขายได้ราคาเกือบเก้าแสนบาท
สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านป้าปิ๋วค่ะ และขอแนะนำคุณขจีวจีแจ่ม หรือน้องจีจี้ ผู้รายงานข่าว รายการบอกเล่าข่าวอึ้งของเราค่ะ
สวัสดีทุกท่าน หนูจะมาเล่าข่าวอึ้งคือ คือมีหมูตัวหนึ่งที่ประเทศแอฟริกาใต้ วาดรูปออกมาและประมูลขายทางเน็ตได้เงินถึง สองหมื่น ปอนด์
โอ้คิดเป็นเงินไทยก็เกือบ เก้าแสน บาทเนี่ยค่ะ ข่าวจริงหรือเปล่าคะ
จริงจ้า เช็คก่อนเชื่อ ชัวร์ก่อนแชร์แล้ว คุณป้าลองค้น Google ดูเลย ช่องเดลิเมลอะ
อืมลองดูซิอ๋อจริงๆด้วย
หมูตัวเนี้ย พิกัสโซ ผลิตภาพเขียนมาแล้วกว่า สี่ร้อย ชิ้น ผลงานล่าสุดเมื่อเดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขายงานชื่อ Wild and Free ให้กับนักสะสมศิลปะชาวเยอรมันในราคา สองหมื่น ปอนด์ ทำลายสถิติภาพเขียนของลิงชิมแปนซีชื่อชื่อคองโก ในปี สองพันห้า ที่ตอนนั้นขายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปอนด์ ปัจจุบันภาพเขียนของพิกัสโซบันทึกไว้ว่าเป็นภาพเขียนโดยสัตว์ที่มีราคา
อื
แพงที่สุด
ม พิกัสโซ ก็คือพิกที่ตั้งชื่อตามศิลปิน ปาโบปิกัสโซ เจ้าของผลงานศิลปะผู้เปี่ยมด้วยพรสวรรค์ ผลิตผลงานมากมาย ขายได้ราคาสูง ผลงานสวยงามลึกล้ำชวนครุ่นคิด
ที่บ้านของเรานะ ก็มีผลงานข้างฝาคล้ายๆกัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิ จะขายได้เป็นแสนๆเหมือนที่หมูที่ลิงวาดหรือเปล่านะ
เอ้าเอ้าเดี๋ยวค่ะจีจี้ หยุดก่อนนะขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง ทำไมพูดอย่างนี้คะ
ปิวป้าปิวอย่าซีเรียส
จีจี้คะ พูดขอโทษ พี่เอิร์ธที่พาดพิงงานของพี่เอิร์ธเดี๋ยวนี้เลย
เอ๊ะเอ๊ะจีจี้ขอ ขอถอนคำพูดที่พาดพิงถึงงานของพี่เอิร์ธ
เฮ้อ น้องจีจี้คะ ลองนึกถึงใจเขาใจเราดูนะ ถ้ามีคนพูดถึงงานภาพวาดของจีจี้แบบนี้ พูดออกอากาศแบบนี้ จีจี้จะรู้สึกยังไงคะ
จิ จิ จิเสียใจ พี่เอิร์ธไปบ้านย่าที่ปากช่อง อย่างนี้จีจี้จะส่งสติกเกอร์ไลน์ไปขอโทษแทนนะ
อืม ยังไม่เหมาะสมนะ แต่ก็เอาเถอะค่ะ เราวางเรื่องนั้นไว้ก่อนแล้วกันกลับมาที่น้องหมูพิคัสโซกันดีกว่าค่ะ จีจี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องของปิกัสโซไหมคะ
อืมอืม คืออย่างนี้นะครับเอ่อน้องพิคัสโซเนี่ยเป็นหมูที่คุณโชฮันเน่ เล็กซันได้ช่วยชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์ตั้งแต่เมื่อห้าปีที่แล้วนะครับสมัยนั้นยังเป็นหมูตัวน้อยๆอยู่เลยครับแล้วโดนพาไปโรงฆ่าสัตว์เนี่ยแล้วคุณน้าท่านเนี้ยก็ไปเด็กช่วยชีวิตไว้แล้วก็ พาเอามาเลี้ยงที่บ้านไร่พักพิงสัตว์แล้วทีนี้คุณโจอันเน่สังเกตเห็นว่าพิคัสโซเนี่ยเป็นหมูที่เฉลียวฉลาดแล้วก็สอนให้วาดรูปได้ด้วยคุณน้าโจอันเน่ก็จุดประกายความคิดจากที่คุณชิมแปนซีที่ชื่อคองโก้น่ะที่สามารถวาดภาพแล้วก็นำมาขายได้ คุณน้าโจอันเน่ก็เลย สอนพิกัสโซวาดภาพแล้วก็ออกแบบให้วาดภาพใหญ่ๆใหญ่กว่าตัวพิกัสโซอีกจะได้เอามาขายทางเน็ต ทันทีที่โพสต์ขายทางเน็ตนะครับใช้เวลาเพียงแค่สามวันก็ขายออกแล้วได้เงินเกือบเก้าแสนบาทนะครับ เงินส่วนนี้ก็นำมาดูแลเพื่อนๆสัตว์ที่อยู่บ้านไร่พักพิงสัตว์ร่วมกันนี่แหละครับ
ภาพที่เห็นนี้คือภาพจาก Facebook ของบ้านไร่พักพิงสัตว์ค่ะ จีจี้ดูสิ พิคัสโซเขายิ้มเก่งจังเลยเนาะ
พิคัสโซคงดีใจที่ได้ทำงานที่รักแล้วก็ได้ช่วยเพื่อนๆในบ้านเดียวกันนะ
นั่นสิคะป้าปิ๋วมองภาพน้องพิคัสโซแล้วนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งชื่อ เบฟหมูน้อยหัวใจเทวดาเลยค่ะ
เป็นหนังยังไงอะที่เกิดไม่ทันเลยอะ ทำไมหมูเป็นเทวดาได้อะ
อ๋อ เป็นเรื่องของสัตว์ในบ้านไร่นี่แหละค่ะ มีหมูเบฟเป็นพระเอก พอเขาเจอปัญหา พวกสัตว์ต่างๆก็ช่วยกันแก้ปัญหา รักกัน สามัคคีกัน แล้วก็จบแบบ happy ending นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปหาหนังเรื่องนี้ดูด้วยกันนะ น้องจีจี้
ดีดีดีจี้อยากดู
ข่าวจบแล้ว ป้าปิ๋วขอขอบคุณจีจี้นะคะ ที่มาช่วยเล่าข่าวในคลิปนี้
จีจีจี้เองก็ต้องขอขอบคุณปู่บี้ด้วยแหละปู่เป็นบรรณาธิการข่าวอ่ะ
อ่า มีทีมงานด้วยเหรอคะ ไหนขอดูหน้าปู่บี้หน่อยสิคะ ป้าปิ๋วขอขอบคุณปู่บี้ด้วยอ๋อขออนุญาตนิดนึงนะคะ ปู่บี้ใส่แว่นตากลับข้างค่ะ
และเออจีจี้ขอพูดนิดนึงนะอ่ะจีจี้อ่ะอยากจะขอโทษพี่เอิร์ธด้วยที่พาดพิงถึงนะจีจี้ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจทำให้พี่เอิร์ธเสียใจนะพี่เอิร์ธกลับมาจากบ้านย่าแล้วมาเล่นด้วยกันอีกนะ
อืม ดีจังเลย โล่งไหมคะจี้
โล่งเลยอ่ะ
บางทีเราน่ะ เผลอทำอะไรผิดพลาดไป พอรู้ตัวปุ๊บ ขอโทษปั๊บ จบเลย เสร็จแล้วก็ไปหาอะไรสนุกสนุกเล่นกันต่อดีกว่า
ใช่ใช่ จีจี้กับปูบี้นะ เตรียมข่าวไว้หลายข่าวเลยท่านจะต้องทึ่ง จะต้องอึ้ง รับรองได้
โอ้ ดีเลยค่ะ แล้วเรามาทำคลิปกันอีกเนาะจีจี้ ปูบี้
ได้เลยได้เลย
ท่านผู้ชมคะ ศิลปะงดงามตามหัวใจที่โอบอุ้ม เรื่องราวในคลิปนี้เป็นเรื่องแต่งค่ะ เป็นเพียงการแสดง แต่ข่าวที่เล่าเป็นข่าวจริง ตามที่ได้อ้างอิงไว้ตอนต้น ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมาถึงตรงนี้ค่ะ บ้านป้าปิ๋วเตรียมจัดทำคลิปที่น่าสนใจไว้อีกหลายคลิปค่ะ ท่านใดที่สนใจว่างเมื่อไหร่ กรุณาแวะไปเยี่ยมเยือนบ้านป้าปิ๋วนะคะ คลิปนี้ลากันตรงนี้ สวัสดีค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ที่นี่
บ้านป้าปิ๋ว
กลับมาแล้ว